ไม่มีแล้วนะไม่ค่อยมีแล้วของท่านอ่ะ
หาไม่มียากนี่คือในร้านขาหมูพี่เก๋นะฮะ
เดี๋ยวพาน้องมาไปดูถั่วงอกปลอดสาร
โอ้ นี่ทุกคนถั่วงอกปลอดสารของร้านแสงไทยเก๋ข้าวหมูข้าวขาหมูแล้วก็ข้าวแกงใต้อร่อยอยู่ที่มีวิธีการใช้
เนี่ยเวลามันขึ้นแล้วเนี่ยตอนแรกมันจะ
ทำ ถั่วงอกปลอดสารทุกคน
ค่อยๆขึ้นมาขึ้นมา
ค่อยขึ้น
อุ๊ยเก่งจังเลย
เพาะขาย
มันจะไม่มีสารฟอกขาวไม่มีอะไรเลย
โอ้เพาะขายด้วยแล้วก็ไม่มีสารเนาะ
ไม่มีกันลาไม่ฟอกขาว
โอ้ดีจังเลยอ่ะดูสิยอดเยี่ยมมาก
ร้านก๋วยเตี๋ยวทุ่งสงก็จะรับไปก็มีร้านชุมพร
เก่งเก่งเก่งนะฮะแล้วก็บ้านก็ลึกมาถึงขนาดนี้ดูสิเนี่ย
ใช่เมื่อก่อนนี้จัดงานเลี้ยงฮะ
อ๋อ โอเคแล้วก็มีจักรยานด้วยดูสิเท่จังเลยขอสักคันไม่ได้เหรอนั่นนะ <laughs> ขอสักคันสิเอาไปปั่นเพื่อพ่อที่กรุงเทพ อันนี้รอตไวเลอร์ที่บอกว่าเพาะขายด้วยเนาะอยากดูลูกมันจังเลยคุณพี่ดูดิพี่เขาขายข้าวขาหมูที่อร่อยอร่อยอยู่ตรง หอนาฬิกาทุ่งสงอะทุกคนมาดูหมาได้แล้วก็มารับประทานอาหารอร่อยอร่อย
เฮ้ยรับ
นะมันไม่กัดนะ
อย่างนั้นแหละพอแต่งหน้ามามันก็อย่าง
เอาไม่เอา
น่ารักจังเลย จะดูลูกนะลูกนะมาดูลูก มาดูไม่หลุดนะ นะฮะ
ไม่เอา
อ๋อนี่ไงลูกมันน่ารักจังเลย
นี่แม่มัน
นี่แม่มันใช่ไหม แล้วเข้าใกล้ได้ไหม
ได้มันอยู่ในคอก
ได้
อยู่ในคอกอู้น่ารักจังเลยลูก
ก็ไม่ได้หรอก
พักกระดิกหางอู้น่ารักจังเลย
จิมเขามาจับลูกเราหน่อย ยังไม่ได้
อืม
มาเก็บ
กินข้าวเลย
ลูก
น่ารักมากเลยอ่ะดูสิอ้วนๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
เลี้ยงมื้อเช้าเสร็จแล้วก็
ตัวนู้นด้วย 5ตัว
5 ตัว
อันนี้จะขายหมดเลยเหรอ
ค่ะ
ใช่
มันผสมกันเองโดยไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมธรรมชาติใช่ไหมไม่ได้ผสมพันธุ์เทียมเนาะ
ชาติ ค่ะ
ไม่สมเทียมเพราะว่าจะเลี้ยง
อ๋อ
พ่อกับแม่
เป็นคู่เลย
ในพ่อมันอยู่ไหนตัวไหนพ่อมันตัวนอกใช่ไหม
ตัวนี้ตัวนอกตัวนี้
อันนั้นตัวผู้หมดเลยเหรอครับ
ตัวผู้หมดเลย
อ๋อแล้วใครคือพ่อของมันที่แท้จริง
ยืนตรงนี้ตรงนี้
แล้วรู้ได้ไง
ค่ะ
รู้ได้ไงว่าตัวไหน
เพราะพอเราเวลาปล่อยเราจะปล่อยตรงคู่นี้คู่นู้นไม่ได้ปล่อย
อ๋อ
คู่นู้นพ่อมัน
อืมแต่มันน่ารักเนาะแต่เขาก็บอกธรรมชาติของมันจะดุหน่อยเนาะหมาพันธุ์นี้ต้องระวัง
ไม่ผมว่ามันฟังรู้เรื่องนะ
อยู่ที่ แล้วไหม
รักเจ้าของ
มัน
รักเจ้าของสิแต่รักเจ้าของแต่ถ้าเกิดคนแปลกหน้าก็ต้องระวังไง
เชื่อฟังมากเลย ก็ รู้เรื่องนะผมว่า
อืม
ขายอยู่มี5
อืม
ตัว
ตัวเท่าไหร่ไหนบอกมาเผื่อมีคนสนใจ
ตัว 9,000 ค่ะ
ตัว 9,000 ใครสนใจทุกคนนะร้านข้าวขาหมูพี่เก๋แสงไทยตรงหน้าหอนาฬิกาทุ่งสงอันนี้พ่อมันใช่ไหม
ไม่เอาไม่เอา เยอะแยะเอา เยอะเอาเดี๋ยวมันอยู่นู้นตกกระจายนู่นอยู่
อ่ะไปเราไป
ไปหมดละ
โซ่ไม่หลุดนะ
ค่ะ
ไป
เอาเข้าสวน
<laughs> เนี่ยทุกคนเราออกมาเมื่อกี้เราภาพถ่ายตรงนี้ภาพในหลวงแล้วก็นี่ของธนาคารอะไรของปีนี้อ๋อ TTB โอเคนะฮะ เนี่ยนะครับดูสิเนี่ยร้านเนี้ยเป็นมงคลเป็นมงคลทั้งคนขายแล้วก็คนที่มากินข้างนอกก็จะมีพวกมะม่วงเบาไปแล้วตรงนี้จะเป็นถนนสายวัฒนธรรมทุกวันอาทิตย์นะทุกคนนะฮะ ก็ น่ามาเนาะมาทุ่งสงชุมทาง
หลายจังหวัดที่มาดูงานเนี่ย
อ๋อนะฮะ
น่าเที่ยว
แล้วก็แวะมาได้นะครับทุกคนนะฮะมาไหว้พระธาตุแวะมา50กว่าโลเองเนาะจากที่นี่ไปในเมืองเนาะก็มาทุ่งสงชุมทางใหญ่เลยของรถไฟแล้วก็เราชอบรูปนี้ด้วยเนี่ยเขาเรียกว่ากี่กษัตริย์นะ50หรอ20กษัตริย์หรือกี่กษัตริย์ก็ไม่รู้ตอนนั้นที่ในหลวงร9นะฮะฉลองครองราชย์60ปีใช่ไหมของปี59นี่ฮะทุกคน ได้ เดี๋ยวจะไปนครไปไหว้พระธาตุทุกคนมาด้านนอกนิดหนึ่ง จะมีร้านเพื่อนบ้านร้านเพื่อนบ้านนะฮะ นี่ค่ะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ ร้านเพื่อนบ้าน นะฮะตรงนี้จะเป็นถนนสายวัฒนธรรมทุกวันอาทิตย์ตรงนั้นจะมีสวนสวยมากเลยเขาว่าเป็น กำแพงน่ารักมากน่าไปอยากไปถ่ายจังเลยเดี๋ยวอาจจะเดินไปเลยเนาะ